สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าคลิปนี้นะครับเสนอตอนบุคคลสี่จำพวก มามืดไปมืด มามืดไปสว่าง มาสว่างไปมืด และมาสว่างไปสว่างครับ ในเรื่องของบุคคลสี่จำพวก พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่พระเจ้าปเสนทิโกศลว่า มหาราช บุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่จำพวกเป็นไฉน บุคคลสี่จำพวกคือ บุคคลผู้มืดแล้วมืดต่อไปจำพวกหนึ่ง บุคคลผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไปจำพวกหนึ่ง บุคคลผู้สว่างแล้วกลับมืดต่อไปจำพวกหนึ่ง บุคคลผู้สว่างแล้วคงสว่างต่อไปจำพวกหนึ่ง หนึ่ง มหาราชก็อย่างไรบุคคลชื่อว่ามืดแล้วคงมืดต่อไป มหาราชบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เกิดมาภายหลังในตระกูลอันต่ำ คือในตระกูลจันทาน ตระกูลพราน ตระกูลจักสาร ตระกูลทำรถ หรือตระกูลเทอยากเยื่อ ซึ่งเป็นคนยากจน มีข้าวและน้ำน้อย เป็นอยู่ฝืดเคือง มีอาหารและเครื่องนุ่งห่มหาได้โดยยาก เขาเป็นผู้มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดูเตี้ยค่อม ขี้โรค ตาบอด ง่อย กระจอก มีตัวตะแคงข้าง ไม่ค่อยจะมีข้าว น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่ และประทีปโคมไฟ เขาซ้ำประพฤติทุจริต ด้วยกายวาจาใจ ครั้นเขาประพฤติทุจริต ด้วยกายวาจาใจแล้ว ครั้นตายไปย่อมเข้าถึงอบาย ทุกติวินิบาตนรก มหาราชบุรุษพึงไปจากความมืดทึบ สู่ความมืดทึบ หรือพึงไปจากความมืดมัว สู่ความมืดมัว หรือพึงไปจากโลหิตอันมีมลทิน สู่โลหิตอันมีมลทินฉันใด มหาราชตถาคตกล่าวว่า บุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น มหาราชอย่างนี้แล บุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้วคงมืดต่อไป สอง มหาราชก็อย่างไร บุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไป มหาราชบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เกิดมาภายหลังในตระกูลอันต่ำทราม คือในตระกูลจันทาน ตระกูลพราน ตระกูลจักสาร ตระกูลทำรถ หรือตระกูลเทยากเยื่อ ซึ่งเป็นคนยากจน มีข้าวและน้ำน้อย เป็นอยู่ฝืดเคือง มีอาหารและเครื่องนุ่งห่มหาได้โดยยาก เขาเป็นผู้มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดูเตี้ยค่อม ขี้โรค ตาบอด ง่อย กระจอก มีตัวตะแคงข้าง ไม่ค่อยจะมีข้าว น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่ และประทีปโคมไฟ แม้กระนั้น เขาก็ประพฤติสุจริต ด้วยกายวาจาใจ ครั้นเขาประพฤติสุจริต ด้วยกายวาจาใจแล้ว ครั้นตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ มหาราชบุรุษ พึงขึ้นจากแผ่นดินสู่บัลลังก์ หรือพึงขึ้นจากบัลลังก์สู่หลังม้า หรือพึงขึ้นจากหลังม้าสู่คอช้าง หรือพึงขึ้นจากคอช้างสู่ปราสาทแม้ฉันใด มหาราชตถาคตย่อมกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น มหาราชอย่างนี้แล บุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไป สาม มหาราชก็อย่างไร บุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วกลับมืดต่อไป มหาราชบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เกิดมาภายหลังในตระกูลสูง คือในสกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล หรือสกุลข้าบดีมหาศาล อันมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินพอตัว มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์พอตัว มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว เขามีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเกลี้ยงเกลาแห่งผิวพรรณอย่างยิ่ง ร่ำรวยด้วยข้าวด้วยน้ำเครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่ และประทีปโคมไฟ แต่เขากลับประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจ ครั้นเขาประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจแล้ว ครั้นตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรก มหาราชบุรุษลงจากปราสาทสู่คอช้าง หรือลงจากคอช้างสู่ลังม้า หรือลงจากลังม้าสู่บัลลังก์ หรือลงจากบัลลังก์สู่พื้นดิน หรือจากพื้นดินเข้าไปสู่ที่มืดแม้ฉันใด มหาราชตถาคตกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น มหาราชอย่างนี้แล บุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วกลับมืดต่อไป สี่ มหาราชก็อย่างไร บุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วคงสว่างต่อไป มหาราชบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เกิดมาภายหลังในตระกูลสูง คือในสกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล หรือสกุลข้าบดีมหาศาล อันมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินพอตัว มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์พอตัว มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว เขามีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเกลี้ยงเกลาแห่งผิวพรรณอย่างยิ่ง ร่ำรวยด้วยข้าว ด้วยน้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่ และประทีปโคมไฟ เขาย่อมประพฤติสุจริต ด้วยกายวาจาใจ ครั้นเขาประพฤติสุจริต ด้วยกายวาจาใจแล้ว ครั้นตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ มหาราชบุรุษพึงก้าวไปด้วยดีจากบัลลังก์สู่บัลลังก์ หรือพึงก้าวไปด้วยดีจากลังม้าสู่ลังม้า หรือพึงก้าวไปด้วยดีจากคอช้างสู่คอช้าง หรือพึงก้าวไปด้วยดีจากปราสาทสู่ปราสาท แม้ฉันใด มหาราชตถาคตย่อมกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น มหาราชอย่างนี้แล บุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วคงสว่างต่อไป มหาราชบุคคลสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลกดังนี้ พึ่งตนพึ่งธรรมนำชีวิตออกจากทุกข์ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ รับชมคลิปนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่สมัครสมาชิกแบบรายเดือน สาธุครับ